สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ตอนนี้ก็
ตอนนี้กำลังนับยอดนะคะ
เรามา
รวมยอด
เป็นครูใช่ไหม
ท่านสุดท้ายที่โอนเข้ามาบัญชีผมนะครับ แจ้งมาด้วยนะครับนะแจ้งมาด้วยนะครับ
ยอดนะคะ
ชื่อช่องบ่อยนะพี่คิม
ใน
ลุงด่วนด่วนด่วนเดี๋ยวไม่ทัน
เพราะทำไมถึงเปลี่ยนชื่อช่องบ่อยจัง
เสือไม่มีเงินแล้ว FC
เร็วๆเด้อ
20ท่านขอยกเลิกหมดเลยนะ
ขอบคุณ10กว่าท่านนะคะ อยู่ช่องยายสมอนนะคะ
แลกได้แลกได้
ป้าก็มีป้าให้ยืมก่อนแล้วก็เข้าอ่ะ เดี๋ยวจะปฏิเสธน้ำใจทำบุญ
ใช่
เดี๋ยวงอน ไอ้ซีงอนมันจะหนาวนะ งอนงอนเสีย
ตามจีบ
โอ้จะมันมาเสียงดัง
ให้ตามจีบพี่คิม
แต่ไฟดัง
อ้าวได้ค่ากาแฟอีกแล้ว170เหรียญ ขอบคุณขอบคุณที่มาริไลขอบคุณจ้ะ
เครื่องนี้ก็รับสติกเกอร์นะ เครื่องนี้ก็รับนะครับ
เอ้ยหรือว่าเราลืมเปิด
ลืมเปิดใช่ไหมเปิดรับสติกเกอร์
เราลืมเปิดปุ่ม
เออ
หรือเปล่าเครื่องเรา
เปิดแต่มันเสีย
อ๋อเสีย
เครื่องฝากสติกเกอร์เสีย โอ้ช่องยายสมอนเป็นไงบ้างเนาะค่าน้ำมันรถเนี่ย
โอ้10 ท่าน10 ท่าน
10คนค่ะ
10 ท่าน10 ท่านนั่นนะ
มีอยู่10ท่านค่ะ
เขาได้ค่าขนมหมด
เอา 10ท่านของ
นี่ไม่ได้
ช่องยายสมอนไปช่องอนุวัฒน์01เลยนะครับ
แ
แกจะได้ลง
จะอยู่กันทำไม
เออ จะอยู่กันทำไม10 คน
เออเนี่ยมาช่อง Family บ้านนาเนี่ย
เพราะผมเขามีแค่19เหมือนกัน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ช่วยหน้า
ค่าน้ำมันไม่
จิกโกเข้าโรงพยาบาลไปเยี่ยมคนอื่นนึกว่า
ไม่สบายไม่สบายเขาลง
ไม่สบายนะ
มีแต่มีเหรียญเดี๋ยวที่ป้ายเลยโอ้ย
โอ้โหลุ้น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 
789
789
789
41 41 41 ห้ามใครล็อก
78941
ห้ามใครล็อก โอ้ยเสียดายเว้ย
สวัสดี10ท่านนะคะ
รวมยอดนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับที่ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ร่วมทำบุญกันมานะครับ รวมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ
อยู่แต่แกไม่ได้บอกผมครับ
วันนี้วันเดียวอ่ะ
แกเห็นแกทักมาเล่นกับผมอยู่แต่แกก็ไม่
78,900 41 บาท
ใส่ไปอีก
ใส่ไปอีก60ก็เป็น
นะพี่นวัดต่อยอดเข้าไปอีก 60 บาทเป็น 79,001 บาท
1 บาท
ไม่ผมจะเอาที่เลขแรก
ป้าต่อไม่ถูกเลย
เลขต่อเลย
9,000มันต้องต่ออีก1,000เลยนะทีเนี้ยต้องต่ออีก1,000
ทีนี้ใครต่ออีก1,000เลยนะ
ใครจะต่อต้องต่ออีก1,000
ต่ออีก1,000อ่ะ FC
แล้วต่ออีก1,000ได้เท่าไหร่
เดี๋ยวต้องรวมทั้งหมดก่อน
ต่ออีกพันก็79,000
ก็80,000
80,000
ก็ได้80,000
รวมหมดก่อนรวมหมดทั้งหมดก่อน
จะไม่เอาเลขหลัก
รวมทั้งหมดก่อนรวมทั้งหมด
รวมทั้งหมดก่อนรวมทั้งหมดก่อน
รวม
ที่ใส่ละบัตรนี้ผู้ใดสิเก็บบัตรนี้
ได้พายกันมาแต่ดอยไปด้วยธรรมดา
161
ที่โกเป็นอะไรหรือจ้าดาด้าอ๋อไม่สบายค่ะ คุณสุวรรณ
อยู่กับ TikTok ก็อยู่กับต่อเยอะเกินไป
79,000
1 บาท
789 79 78 บาท
เฮ้ยเลขดีทั้งนั้นเลยอ่ะ เขียนมันบวกไม่ได้แบบนี้
เจ้าของเขียนเองอยู่ผู้เดียว
มันเขียนไม่ได้มันไม่ตรง
ของข่อยได้สติ๊กกว่าสติ๊กเกอร์น้ำเขาเจ้าบ่ได้นี่ FC นี่พวกเจ้าก็ซื้อนั่งเบิ่งซื้อได้ไหม
ยอด
เขียนมา3 มือ 4 มือกัน
โอ้
200,000
200,000
240,192
โอ้สาธุสาธุ
240191
240191
192
โอ้ลืมไปติดหนึ่งไป 240192 192 2เลขที่ออก 240192 240192 ตุ๊ดตุ๊ด
โอ้สาธุสาธุ
ได้เยอะมากเลยนะ200,000 กว่านะ FC
โอ้โห
ดีใจด้วยนะคะ
นะครับวันนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จมากนะครับส่วนสังกะสีวัดบ้านป่าไม้ก็น่าจะไม่ครบขาดก็น้อยมากนะครับน่าจะครบ
ขอบคุณให้หัว
นะครับเดี๋ยวจะได้นะครับลุงพลจะได้นำไปถวายนะครับให้ครูบาน้อยนะครับสังกะสีนะครับส่วนวัดพระธาตุพนมพรุ่งนี้นะครับเราจะ
สวัสดียายสมร
เป็นยอดเท่าไหร่นะครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ 2,000 บาท 6,000 8,000
คุณวรรณภาของพี่นะ
ครับ
วรรณภา 4,000 ดรจิว 2,000 อันนี้ไม่ออกนาม 2,000 คุณพยาว 500ที่มากับพี่สลา
ตันหยงพิกุล500
เช็คดูจะครบ
6 8 9,000ไม่พอ
นับมือนี่แหละ
ไม่พอไม่พอเดี๋ยวก็
ขาดอีก 3,000
ขาดอีกประมาณ 3,000 ป้าขาดอีกประมาณ 3,000 ค่าสังกะสี ป้ามี 20 บาท เออเอาเดี๋ยวยายสมอนออกก็แล้วกัน3,000นานๆมาทีเนาะ
ค่าน้ำมันรถ
ค่าน้ำมันรถ
มีนางมารร้ายวันนี้ แล้วก็ไม่ส่งออกนามอีก3,000ค่าน้ำมันรถผ่านชิดมาก็มีชื่ออยู่เขาชิดก็รู้อยู่
เอาชื่อไหมไม่ประสงค์ออกนาม
เอาชื่อไหมครับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม
ผู้ไม่ประสงค์ออกนามเอาชื่อไหม
หาแล้วหาอีก
นะครับ ปิดรับแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเนาะทำให้ผมก็คิดไว้สัก4-5 หมื่นนะครับ ถือไปเป็น
ป้าคิดว่า50,000
กองพระป่าเล็กๆไปนะติดไปกับพร้อมผ้าห่มพระธาตุ
ติดไปนวมไปนิดนิดหน่อย
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วครับ มันไม่เล็กแล้วครับ มันใหญ่มาก
มัดแล้วเขียนปึก
นะครับ240,000เนี่ยมันใหญ่มาก
มัดหนึ่งเท่าไหร่มัดหนึ่งเท่าไหร่จะได้นับง่าย
ไม่ต้องนับงั้นแต่ถวายหมดเลย
ๆก็รู้อยู่แต่ต้องเขียนให้ท่านได้รู้ว่า อันนี้มันเท่าไหร่เท่าไหร่
เขียนเงินเยอะ
เขียนสิ
ก็ไม่ครบอีก
เดี๋ยวก็
เข้าอีกไม่ถ้ามันไม่ครบมาเนี่ยเป็นเรื่องเลยถ้าเธอเขียนกันนะถวายยอดเงินไปงี้เลยเดี๋ยวเขาไปนับเขาเองเอาถ้าจะนับก็นับดูคอยดูมันตรงเปล่า
นับเองถ้าจะนับก็นับเอง
ทำไมไม่นับตอนนี้เลยล่ะคนเยอะๆคนบักหลายกันเพื่อกันนับเลยก็เขียนปึ้งปึ้ง
เออ ก็นับดูเลย
เขียนได้ไม่ได้มีปัญหาก็บอกเดี๋ยวจะเขียนให้ดู
อ้าวใครมาอีก
เออเขียน
โอ้มาเยอะด้วยนี่ใครเนาะนี่ป้าโอ้ไม่ใช่เรียกว่ามา5,000มา500ใครเนาะนี่หรือเงินเก่า
ต้องนับ
หรือคุณเด้งเดี๋ยวต้องดูก่อน
ถ้าแบงค์แบงค์ร้อยก็นับปึ้งละหมื่นละหมื่นละหมื่นเสร็จแล้วก็นับรวมแสนไป
นับเป็นใบเลย บวกเลย
เอาหนังยางหนังยางมาช่วยกันนับสิทุกคนแบงค์ร้อยไปปึ้งละหมื่น
ตอนนี้ก็นับนะคะพรุ่งนี้จะได้ออกเดินทางแต่เช้านะคะ
ได้สะดวกเวลาเขามีเงิน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ